การใช้งานเครื่อง Auto Steam Milk Module นะครับ อันดับแรกให้เราเปิดเครื่องที่สวิตช์ด้านหน้าเครื่องฝั่งซ้ายนะครับ สำหรับหน้าจอนะครับบ่งบอกอะไรกับเราบ้างนะครับ ด้านบนสุดนะครับจะเป็นชื่อเมนู ด้านหน้าฝั่งซ้ายจะเป็นประเภทของนมนะครับ และตอนนี้ก็จะเป็นประเภทของนมวัวนะครับ แถบสีม่วงนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ของโฟม หรืออากาศที่เข้าไป mix กับตัวนมนะครับ แถบสีแดงข้างล่างจะเป็นอุณหภูมิของเมนูนะครับ ปุ่มซ้ายทำหน้าที่ทำเครื่องดื่มหรือเมนูและเลื่อนหาเมนูที่เราต้องการนะครับ โดยการหมุน ปุ่มขวานะครับจะเป็นการเข้าเมนูนะครับ โดยการกดค้าง หรือการปรับโฟมและอุณหภูมิที่ด้านหน้าของเมนูได้ชั่วคราวนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้นะครับให้สังเกตที่แถบสีม่วงนะครับ หมุนปรับโฟม กดหนึ่งครั้งเพื่อเลื่อนไปที่แถบสีแดงเพื่อปรับอุณหภูมินะครับ ในกรณีที่เรามีการเลื่อนไปเมนูอื่นนะครับ และกลับมาที่เมนูเดิม ตัวเปอร์เซ็นต์ที่เซตไว้จะถูกรีนะครับ กลับไปเป็นค่า standard ที่เราตั้งไว้ข้างในนะครับ หากเราต้องการทำเมนูหรือเครื่องดื่มนะครับ ยกตัวอย่าง Small Hot Dairy นะครับ ก็คือเรากดที่ปุ่มซ้ายหนึ่งครั้งเพื่อทำเมนูนะครับ หากรู้สึกว่าปริมาณโฟมหนาเกินไปหรือบางเกินไป หรือปริมาณของเครื่องดื่มหรือนมที่ออกมาเนี่ยมากเกินไป ให้เราเข้าไปปรับตั้งใน Recipe Setting การเข้าไปปรับตั้งค่าเมนูนะครับ ให้เรากดค้างที่ปุ่มขวา จากนั้นเข้าไปที่ Recipe Setting เข้าไปที่เมนูที่เราต้องการตั้งนะครับ จากนั้นปรับเปอร์เซ็นต์ของอากาศหรือโฟมนะครับที่เราต้องการ หากโฟมหนาเกินไปให้เราลดเปอร์เซ็นต์ลงนะครับ หรือต้องการโฟมที่หนากว่านี้ให้เราเพิ่มเปอร์เซ็นต์เข้าไปนะครับ หากต้องการอุณหภูมิที่มากขึ้นให้ปรับขึ้นนะครับ ตัวนี้สูงสุดที่ หกสิบห้า องศานะครับ หรือว่ารู้สึกว่าอุณหภูมิสูงเกินไปให้เราปรับลดลงนะครับ หรือต้องการตั้งปริมาณโดยการดูจาก Pitcher นะครับ ให้เราเข้าที่ Set Dose with Test และกดเข้าไปครับ ขึ้นหน้านี้นะครับ ให้เรากดปุ่มขวาครั้งหนึ่งเพื่อดูปริมาณที่ออกมานะครับ เมื่อได้ปริมาณที่ต้องการให้เรากดหยุดที่ปุ่มขวาหนึ่งครั้งนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นการตั้งค่าเมนูนะครับ